ตึงเด้อดึงดึง
เออ
โอ
สวัสดี้จ้าขอมาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีคร
หัวใจัรัวนะจ้าแม่จ้า
บ
อันนี้ครับของพี่แนม
สวัสดีคนขอบคุณครับ
อ่ะขายอะไรคะเนี่ย
วันนี้ครับ ขอพักหอบแป๊บนึง
ขอโทษ
พักหอบ
ในฐานะที่ฉัน สาวผัวเผลอแรงเกินไป
เออ
ฉันกับเมียว่าหันเขาก็ทอดไข่กับหิวเข่าอะไรแบบนี้
ก็ได้อีแก้ว เฮ้ยใครเปิดเพลงวะ
อ่ะ
ใครใครเขาก็รอเรา ไอ้ฉันก็เข้าใจนี่ฉันก็มากับผัวนี่ผัวฉันนี่
จ้า
สามีฉัน
จ้า
ฉันก็เป็นสามีภรรยากันนี่คุณบูมก็บูมก็รู้ใช่ไหม
นะ
แล้วก็รู้ฉันรู้ว่าเธออยากเจอฉันเหลือเกินแต่ว่าฉันก็ไม่คิดว่าเราจะมาเจอกันวันนี้
โทษทีเมียผมเป็นไบโพล่า
ไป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 
เป็นไบโพล่าเมียผมเป็นไบโพล่า
ใครเปิดนี่
ครับ โอ้ย
เป็นคนที่ว่า
มานั่งพักเหนื่อยแล้วจิบ สมุนไพรไทยเฮิร์บก่อนสักนิดหนึ
เออ
ไอเฮิร์บ
่
เป็นคนที่ว่าเห็นหน้ามาตั้งแต่100
ง
เมตรตั้งแต่ได้ยินเสียงนะครับคือเสียงนี้คือพี่ใหม่พัชรีคนเดียวเท่านั้น
ครับ
ถูกต้องครับพี่เบา
เมื่อกี้ยังนั่งคุยกันอยู่ว่าคนอื่นคุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเดี๋ยวถ้าเกิดมาจะทำลำโพงเขาแตกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ
คือตอนแรกฉันก็คิดว่าคนอื่นมาเขาเฮ้ยไม่เอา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 ถ้าฉันกับพี่นามมานี่ลำโพงเขาจะแตกไหม ยังเอาว่าแล้วก็ไม่สนหรอกว่าทุกคนก็มีแต่ ได้ยอดฉันก็อยากได้ยอดเหมือนกันนะฉันก็ถูกจ้างมา เอาอย่างนี้ละกันนะฉันยังไม่พูดพร่ำทำเพื่อเฮ้ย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  เฮ้ย
เก้าอี้หักเฉย
โอเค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  แกเข้าใจฉันไหมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โอ้ย
ๆขอโปรหน่อยแม่
โอเค เดี๋ยว
ขอปอ
ชานี่ชาอะไรพี่น้ำบอกเขาไปสิ
ชาสมุนไพรไทยเฮิร์บครับวันนี้นะครับจริงๆเราก็จะมีหลักๆของเราเลยก็คือเป็นชาขับพิษขับสารเคมีออกจากร่างกายนะครับโดยมีสมุนไพรต่างๆมากกว่า10ชนิดที่ผสมอยู่ในนี้ดื่มเข้าไปแล้วจิบจิบแค่วันละนิดนะครับผสมทั้งได้ในน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะครับ
อ่า
แมน
อยากให้ทุกท่าน ล้างสารพิษออกจากร่างกายนะครับ
ขอโปรขอโปร
อ่ะ
โปรโมชั่น
โปรของเรานะพี่น้องว่างันพี่น้องผู้ใดฟังว่าท่านเด้อว่าอาจจะว่าคิดว่าอุ้ยว่าภาษาไทยเราไปฟังบุรุษเรียนเราคอยสิแปลเป็นภาษาเราไปฟังเด้อสำหรับพี่น้องผู้ใดเขามาแล้วนะคะผู้ใดอยากได้หัวตู้ข่อยกำลังส่งอีหยังอยู่นั่นก็คือชานะคะชาขับสารพิษออกจากร่างกายพี่น้องเพราะว่ามุกเจ้าสิเป็นสายดื่มสายหนักสายเบาสายอีหยังก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามุกเจ้ามีสารอยู่ในร่างกายแล้วมุกเจ้าอยากขับสารพิษออกมุกเจ้าสามารถจะได้เลยนะครับจากปอมาจะน้องเอา1ห่อ390 บาทมื้อนี้1แถม1อยู่ที่234 บาทตกหัวละ117 บาทได้ละพี่น้อง
สุดยอดเลย
โปรโมชั่นพิเศษ
เราโป
โปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ตอนนี้มือโปแล้วนี่
จับเวลาเด้อ
ว้าวจับไม่ไล่แล้วอย่าเฝ้าจับเด้ว่าหันเฮ้ยสาวผัวเผลอไปจังหวัดหลายนาทีแล้ว
ฮะ
ไอ้อย่างนะ
ว่าแมนไหน
อ๋อเดี๋ยวจะแปลฝรั่งเป็นไทยให้ฟังนะครับ ก็เมื่อกี้เล่นเพลง ผู้สาวผัวเผลอไปนานแล้ว
อืม
อย่าเพิ่งรีบจับขอพักเหนื่อยอีกแป๊บนึง
อ๋อ
เจนนี่เอ้ยเราก็คนกันเดียวกันกันเอง
แม่ขายเลยนี่แม่ทุบสถิตินี่นั่งตั้งนานแล้วได้หนึ่งออเดอร์นี่
โอ้โห
ทุบสถิติมาก
ฉีกทุกวงการ
โอ้ ยคนบาง
ทำลายสถิติ
เย็นมึง ทุ่มสถิติติพี่น้อง
ครับ
พี่น้องเอ้ยมุเจ้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องปีปัญหาไม่ต้องมีอันนั้นถ้าเกิดว่ามุเจ้าสนใจมุเจ้าข่อยบ่ว่าของหลายข่อยขอแค่หนึ่งออเดอร์เท่านั้นล่ะหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อถ้าเกิดว่าข่อยได้ฮอดหมื่นออเดอร์ข่อยสิขอบคุณค่าแบบจะว่าไม่ไปจะเรียกอะไรแบบตัดตัดตัด
อ่ะ
ยัง
ยัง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 
โอ้ยแม่ก็รีบเกิน
ยังโอ้โห ใจร้อนจริงเลย
เราดูตรงไหนอ่ะ
ก็ดูตรงจอแล้วเนี่ยดูหน้าแล้วหน้าเราอยู่ในจอเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอเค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 จ้าโอเคโอเคโอเค
เมียจ๋าเนี่ยอยู่ในนี้จ้ะอยู่ในนี้จ้ะ ก็เราจะมีสมุนไพรนะครับขับสารพิษออกจากร่างกายนะครับชาไทยเฮิร์บนะครับ
อ่ะ
ครับ
ก็จะมีนอกจากนี้ถ้าใครมีประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรู้สึกว่าภูมิตกนะครับร่างกายอ่อนเพลียมีผื่นคันตามร่างกายเนี่ยก็สามารถที่จะไปชงได้
อ่า
ก็ดื่มวันละ1ซองนะครับ สามารถชงได้ทั้งในน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ ก็อยากให้ทุกท่าน3เดือนล้างพิษสักหนึ่งครั้ง
ได
อ่า
หรือว่าผู้ห้ญิงวันนี้เรามีสมุนไพรสำหรับผู้หญิงด้วยเขาเรียก้ว่าชายอด
ได
หญิง สาวๆเนี่ยคือรอบเดือนเขาเรียกว่ารอบเดือนใช่ไหม
ครับใช่
รอบเดือนมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดระบบภายในไม่ดีเนี่ยคือจากระบบข้างในไม่ดีมันจะส่งผลสู่ข้างนอกคือผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งมีสิวเอยหรือว่ารู้สึกบางครั้งรู้สึกว่าตัวเองบวม
ครับ
ใช
อืม่
คือถ้าเราปรับสมดุลข้างด้านในได้ดีแล้ว
อารมณ์หญิงเขาเรียกว่าอารมณ์หญิง
มีหงุดหงิดด้วย
อารมณ์หญิง
มีหงุดหงิดด้วยเหมือนอย่างที่แฟนผมเป็นอยู่นะตอนนี้นะเป็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวอารมณ์สวิงไปสวิงมา
ใช่แล้วแม่ละจ้ะพี่น้องจ๋าผู้ทำทับผู้ใดที่เป็นผู้หญิงเดียวว่าเขาเรียกว่าอารมณ์หญิงเนาะถ้าเกิดว่ามู่เจ้า ว่าเข้าใจคำว่าอีหยังคืออารมณ์หญิงมันแมนอยู่ว่าอารมณ์หญิงมันเป็นแบบไหนเดี๋ยวขอจะสาธิตให้ฟังสมมติว่านี่เป็นผัวข่อยเนาะนี่เป็นผัวข่อยแล้วสมมติว่าปจดข่อยมาหรือว่ารอบเดือนข่อยมาบ่ปกติเนาะมันอารมณ์ก็สิงุนหงิดได้มาเดี๋ยวจะเป็นจังไดของมันมือนี่คือเป็นพระเจ้ามันสแตกแล้วยังไม่ได้มาบอกเขาเบาแต่ว่าหาบ่จะมาข่อยบอกว่าแล้วเทียแล้วมันว่าให้เจ้าไปลงไปหาแล้วห้องเดินกินเบาเป็นหยังเจ้าก็บ่หูจักเอามาหาแล้วหาบาทเนี่ยเป็นหยังเจ้าก็ไปหากินหาเจ้าแท้ๆเป็น
อืม อ่า อ่า เนี่ย แม่ เออ โอ๊ย เว้นช่องไฟให้พูดบ้างเถอะ ก็จะเป็นอารมณ์อย่างนี้อันนี้จะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ
เออนี
ว่าบางครั้งก็อาจจะหงุดหงิด
่
อันนี้
ง่าย
ต้องกินตัวไหนครับพี่น้ำ
สวิงไปสวิงมา
ต้องกินตัวไหนครับถ้าเป็นแบบนี้
ก็จะมีเป็นเรียกว่าชายอดหญิงเป็นชาสำหรับผู้หญิงนะครับ
เอาไว้ให้เมียผมกินหน่อยครับ
เออ
ไม่เคยด่า
ไม่เคยด่าเหรอ
น้อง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 ทำไมอ่ะ
นี่มีเป็นกลิ่น
ปกติ
กลิ่นกุหลาบกลิ่นกุหลาบ
เท่าไหร่นะ
ทุกอย่างปกติแล้วคือทุกอย่างเดี๋ยวจะบอกว่าโปรโมชั่นพิเศษของเราในวันนี้เนี่ยคือจะราคาเดียวเลยจะราคาเดียวเลยจะราคาเดียวเลย
จริงไหมพี่
2 ห่อ 1 แถม 1 2 3 4 234 บาท
แต่ลูกค้ากดตอนนี้ได้204 บาท
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
กดกระดิ่งสิแม่กดกระดิ่งดิกดกระดิ่งดิกดกระดิ่งกดเลยกด
ครับก็วันนี้นอกจากนี้เราก็ยังมีสมุนไพรอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับคนที่เป็นลิซซี่
ลิซ
ซี่ทั้งมีทั้งติ่งมีทั้งติ่งมีทั้งย้อย หรืออะไรก็แล้วแต่
ติ่งน้อยติ่งใหญ่ติ่งมากติ่งก้อนติ่งค่อยติ่งม้อยติ่งม้อยติ่งเมื่อนติ่งเมื่อนติ่งนั่นติ่งนี่พี่น้องจ๋าถ้าเกิดว่าผู้ใดซีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถ รับจากเราไปได้เลย
ครับ
เขาสิบอกว่ามันดียังไงแต่ว่าพี่น้องสามารถกดออเดอร์ไปได้เลย แต่ว่าขออย่างหนึ่งคือว่ากดไปแล้วอย่าใส่ยกเลิกออเดอร์บอกกอกนิกนะพักได้ไหม
อยากจะบอกอะไรคนที่จะกดยกเลิก
อ้าวกดไปแล้วสิมายกเลิกไอ้อย่างนี้มันพูดได้นี่
ได้ครับได้
พูดได้นี่กดไปแล้วนี่ก็อย่ามากดยกเลิกเด้
ครับ
มากดให้เขาดีใจนี่มันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าพอจะมากดยกเลิกแล้วอะไรอะไรนี่ก็ฉันผิดมันมาแมนเด้ กูก็ไม่รู้เรื่องว่ามันสิกดยกเลิกคือกันมันกดไปเนี่ย ตอนที่กดนี่ก็เบิ่งดีๆก่อนที่กดว่าแม่นมากดไปแล้วก็จะมายกเลิก เมื่อเอื้อนถูกก็ไปเฮ็ดข่าวด่ากูอีก
สมดุลไม่ค่อยดีสมดุลไม่ค่อยดีสมดุลไม่ค่อยดีจิบสักนิดจิบสักนิดจิบสักนิดหนึ่งสมดุลไม่ค่อยดี
โมโหแทนน้องโมโหแทนน้อง
AI จับไม่ทัน AI จับไม่ทันเลย
บอกเลยทุกอย่างนะครับ สมุนไพรของเรานะครับ ของไทยเฮิร์บของเรานะครับ ทุกตัววันนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษ1แถม1นะครับ234 บาททั้งหมดเลยกดเข้ามานะครับคนละ1เด้อคนละ1เด้อ
ตอนนี้70,000กว่านี่ ขอคนละหนึ่งออเดอร์
มองเห็นคือตัวเล็กมากโอเคคนละ1เด้อ
หนึ่งออเดอร์เด้อ
กินเวลาไหนเหมาะที่สุดครับพี่น้ำ
คือจริง ๆ แล้วสามารถดื่มได้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับ เวลาที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยก็สามารถจิบไปได้เรื่อยๆ
ตัวแรกหมดเวลา
วันละนิดครับผม โอเค
มันตัวเนี้ยยิ่งแบบว่ามันคืนไหนที่เราแบบว่าแห้งๆนะตื่นเช้ามาแห้งเนี่ยตัวนี้กินดีมากผมกินอยู่นะ
ขึ้นมาจิบขึ้นมาเลย
คืนไหนที่เรารู้สึกว่าหากวันนี้ เธอ ยังมี
เฮ้ย
วันนี้ เธอ ยังอะไร
ไม่มีใครห้ามแล้วไม่มีใครห้ามเลยไม่มีใครเพราะไม่รู้ว่าร้องเพลงอะไร ครับ
ตัวต่อไปขายอะไรยังไงจ๊ะ
อ้าวขายหมดแล้วไง
อะไร
ฮะ
อะไรพี่
ขายแล้วเหรอ
ขายทีละตัวทีละตัว
เอาทีละตัวเหรอ
ทีละตัวเหรอ
โธ่
ตัวละ5 นาที
เราเปิดมาแล้ว
โอเคโอเคโอเคโถ
เอาอีก5 นาทีให้กดโปรกันตอนนี้รู้สรรพคุณแล้ว
โอเค
เดี๋ยวจะให้กดโปรนะครับปกติเนี่ยราคามากกว่านี้ประมาณ2เท่าแต่ตอนนี้เขาลดให้เหลือแค่2
โอเค
3 4ครับไม่รู้ว่า
โอเคโอเคโอเค
เหมือนเรารีบไปหน่อยนะ
โอเคพี่บ่าวคือเรากลัวไม่ทันไงกลัวเวลาไม่ทัน
ไม่ทัน
แค่เราขายขำเนี่ยมันก็น่าขำมากแล้วนี่เราจะมาขายข่องอีกเนาะ
ใช
สมุนไพรของเรานะครับคิดโดยแพทย์แผนไทยสามารถชงได้ทั้งในน้ำร้อนน้ำเย็นจิบหลังอาหารนะครับวันละ
ใช่
1-2 ซองนะครับไม่ต้องรีบจิบมันเรื่อยๆเรื่อยๆทุกอย่าง
นะครับ
คือใครที่แบบว่ากินแซ่บกินเค็มกินจัดอย่างเงี้ยเนาะ
มันก็จะซึมซับเข้าสู่ร่างกาย สามารถช่วยได้บางคนบางทีคือเป็นคนกินแซ่บกินเค็มคือสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมของไทยเฮิร์บเนี่ยนะครับก็จะช่วยเรียกขับโซเดียม
ค่ะ
ไง
ออกจากร่างกายของเราด้วยได้ด้วยนะครับผมก็ปกติแล้วคือเราขายอยู่เนี่ยราคาต้องบอกก่อนเลยว่าตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย390 บาทวันนี้1แถม1นะครับราคา234 บาทตกแค่ห่อละ117 บาทเท่านั้น
อืม
ผมจะแปลจากภาษาอังกฤษจากภรรยาผมให้เป็นภาษาไทยให้ฟัง
มอบ มอบสำหรับผู้ชายผู้ใดมากินเข้มเด้อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้ใดมากินเข้มนี่หมอแห้งเด้อ
เฮ้ย
โดยเฉพาะมักเข้มเข้มนี่โอ้ยมันเป็นที่อย่างที่หลีกเลี่ยงบ่ได้
เฮ้ย นี่ นี่
ถ้าเขาหลีกเลี่ยงบ่ได้เขาจะต้องมีตัวนี้เป็นตัวซอย
กินจนปากขาวไปเลย
เอ้ย1 ห่อ390 บาทแต่ว่ามื้อนี้1แถม1 234 บาทตกห่อละ117 บาทได้
แล้วคิดว่าโอ้โหรูปลักษณ์เป็นของแบบผู้หญิงนะแต่ผู้ชายก็สามารถกินได้
กินได้
คนกินเค็มอะเนาะคนกินเค็มแห้มชอบของเค็มซะด้วย
ได
นี่
ฮอร์โมนพังตัวง่าย
พอกดเป็นก็กดยับเลยนะ
พจดมาน้อยหรือไม่มาผิวแห้งนอนไม่
เออ
ใช
หลับวีน่ หัววีนคนดูวีนคนหน้าเวทีอะไรเงี้ยต้องกิน
ใคร
เออไม่รู้ใครชอบวินนักร้องคนหนึ่งอ่ะนักร้องคน
ใคร
ฮะ
หนึ่งอ่ะ
ใครวีน
อ๋อพูดหมายถึงใครคน
เอาเออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ต้นไป คนที่ชอบวีนด่าคนดูหน้าเวที
ใช่เอาไมค์เข้าหัวด้วย
ใครได้ใครอย่าไปวีนหน้าเวทีไว้ทำไม ต้องวีน โอเคโอเคโอเค
พอแล้วเดี๋ยวจนกิ่งจะพังแล้วเนี่ย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
กิ่งเกือบพัง
ทีมงานออเบิกกิ่งใหม่หน่อย
ฮัลโหลขยับรถให้หน่อย
อ่ะคนละแล้ว
มีทะเลาะกับคนรถอีกแล้ว
คันไหนอ่ะ
คือ
ได้เหรอ
อาการแบบนี้ต้องชากุหลาบครับ
โอเคชากุหลาบ
ชา กุหลาบชากุหลาบชากุหลาบไทยเฮิร์บนะครับ
รสชาติเป็นไงแม่
อร่อยมากอ๋อยังไม่กิน
เดี๋ยว นี่ดูนะ
คนฉีดยาคุมฝังยาคุมกินยาคุมกินได้
ได้ครับ
จะมีผลข้างเคียง
ครับ
กินได้หมด
นอนไม่หลับวีนผัวผมร่วงนี่คือเมียผมชัดๆ
เออ
อ๋อ
อ๋อตัว ก็กินเยอะๆใช่พี่ใหม่ด่าหน่อยสิว่าทำไมถึงทำนิสัยแบบนี้
เจนนี่นี่ นี่ เจนนี่ทำไมชอบด่าผัว
ใช่
จะด่าผัวด่าอะไรนี่ผัวต้องกราบเศร้ากราบแรงเห็นไหมเย่ทำน่ะ
เออ
เย่ฉันนี่กอดผัวกราบเศร้ากราบแรงเลย
ไม่เคยด่าผัวเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีวันไหนไม่ด่ามันหรอก นี่มันก็ชอบนะไม่ด่า
เออ
เพราะว่าอะไรจะมานักหนาดิ
เออ
แล้วตัวอะไรแดงๆอยู่ข้างหลังดิ
ฝนมานี่ บ้า
ชากุหลาบไง
ชากุหลาบ
เออ
โอเคโอเคโอเค
เขาบอกว่าร้องปลายฟ้าหน่อยแม่
เออ
ร้องปลายฟ้า ขอ10,000ออเดอร์ร้องปลายฟ้า
หมื่นออเดอร์
อ่า
เออ
แม่ถ้าเขาดาว15 ล้านร้องปลายฟ้าได้ไหมล่ะข้างหลัง14แล้ว
15 ล้าน
15 ล้านได้ไหม
เออถึงไหมล่ะ
อีก700,000 770,000
ถึงไหมล่ะ
ได้เลยนี่เอาเลยไปเลย
ไป
ไปเลยมา
ถ้าถึง15 นะถ้าถึง15เนาะ
เดี๋ยว เลยถ้าถึง15นี่คือไปเลยนะ
ปลายฟ้าเวอร์ชันที่ใหม่พัชรี
ดีเจอเลย
หญิงสาวผู้โพสต์ด่าผัวทุกวัน
อ้าว
ครับ
ฉันนี่จะเจอแกหลังไมค์ตลอดแต่เราไม่มีเวลานี่
ใช่
เออ
สาวเว็บแดงของเรานะครับ
ได้โทรเลยไหมล่ะ
เออ
โทรเลยนี่กดไลค์กดแชร์ไปถึงแสนคนได้ไหมถ้าถึงแสนคนนี่ปลายฟ้าเลย
โอเค
เออเพลงคนอื่นเราดัง
เพลงอื่นเราดัง
เพลงเขาเราเท่
เพลงเขาเราเท่
อ่าฮะ
มีคนถามว่าฉันดังเพลงอะไรนี่ กูก็ยังงงว่ากูดังเพลงอะไรวะ
ไม่มีใครแบบพี่ใหม่นะ คนอะไรดังแค่ one two three four five ก็คือดัง
ให้คิวนักดนตรี
ฉันไม่โกรธฉันไม่โกรธนะถ้ามีคนบอกว่าดังเพลงอะไรเอากูก็ไม่รู้กูดังเพลงอะไร
นับห้าเนี่ยนับ1 ถึง 5เนี่ยดังเอา
one นี่เหรอ one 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 two three four five six seven eight ไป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 
เออนี่โคตรตำนานเลยว่ามีคนได้
เพลง เพลงอะไรมีแต่แตดด้วยไม่รู้
ไม่น้ำไม่ได้
อ๋อ
ชอบแต่
มีแต่แตดจังหวัดแต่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 อะไรนะ
ไม่ได้มาด้วยกันนะไม่ได้มาด้วยกันมาแล้วคนละ
แต่สั้นๆได้อย่าแต่ยาว
ครับผม
แต่ยัง
ถ้าเป็นติ่งนึกอะไรวะ
อะไรไม่ใช่
โอ้ย
เอางี้
ไม่ได้เป็นติ่งแต่นะพี่อ๋อ
ถึงแสนคนนี่ฉันลองปลายฟ้าเลย
ตัวสุดท้ายตัวไหน
ตัวไหนมา
ตอนนี้เอาไลน์
แกก็เป็นการเป็นงานเกิน
ทำไมล่ะแม่
เอ้ามันไม่ได้นี่
ทำไมล่ะ
กว่าจะได้มาเจอกัน
อันนี้รสชาติอะไรจ๊ะแม่
อันไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เป็นชาไทยเลยครับ เป็นกลิ่นชาไทยเลยครับ อันนี้เป็นกลิ่นชาไทยเลยครับ
อันนี้เป็นกลิ่นชาไทยครับเข้ากันเข้างานเนาะ
แต่ก็ทานง่ายนะครับ แต่ก็ทานง่าย ทุกผลิตภัณฑ์ทุกสูตรนะครับ ก็ทานง่าย
คอมเมนต์ถามว่าขวดนี้ใช่ฉี่พี่ใหม่หรือเปล่า
ผมจะซิมเบิง
แม่กินอย่าเพิ่งกินสิฉี่พี่ใหม่หรือเปล่า
ทำไมเหลืองจังอะที่รักทำไมมันเป็นอย่างนั้นเล่า
อ๋อพอดีว่าดื่มน้ำน้อยช่วงนี้
ชามันเข้มข้นไง
บ้าชาไทยของไทยเฮิร์บเขาอร่อย
ชาไทยของเรา
พี่ใหม่ถ้าอยากได้แสนคนบอกให้คนแชร์เร็ว
แล้วพี่น้องกดไลค์กดแชร์ออกไปตอนนี้80,000กว่าแล้ว
เออ
ขอแสนคนร้องปลายฟ้า
โอเค
พี่น้องป้องไปสุขสุขสุขคุณทุกคน
เออพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนเดี๋ยวขอบคุณค่ะเบิ้งเลย
อ่า
แล้วน้องเจนนี่ต่อเวลาอีกด้วย
ใช่
เออต่อมาต่อมาลูกกูบอกไปแล้ว
พี่บังคับ
แม่คนกันเองเนี่ย
แม่ขึ้นมา82,000
มา 82,000แล้วแสนคนปลายฟ้าเลย
โอเค โอ้ อ้าว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่ แสนคน
100,000 คนเดี๋ยวต่อเวลาให้ปลายฟ้าจบเพลงไปเลย
อ้าวนี่เจอเลย
พี่ใหม่ร้องหมดลมตัวไหนหมดเวลาตอนนั้น
โอ้โห ร้องจนหมดลมเลยเหรอโทรหา ambulance เลยกู
โอเค
ให้แกลากอยู่นู่นแหละ
เอาเร็วเร็วเร็ว80,000กว่าแล้ว80,000กว่าแล้ว
ในระหว่างคนที่เข้ามาเราจะบอกก่อนว่าถ้าใครประสบปัญหานะครับท้องผูก
80,000กว่าแล้วเร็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 ว
ครับ
มีริดสีดวงที่บอกว่ามีทั้งติ่ง เนื้อมีติ่งย้อย
อ่า
หรือว่า
ติ่งงอก
เป็นแล้วก็คือบางทีอาจจะขับถ่ายค่อนข้างที่จะยาก
ครับ
นะครับผมแนะนำสมุนไพร
ใช่
ตัวนี้นะครับของไทยเฮิร์บของเรานี่นะครับ
ใช่ค่ะ ของเราเป็นรสชาไทยนะคะจะบอกว่าจะมันเหมือน
ครับ
อันนี้ใครเนี่ย
อันนี้
พี่เป็นใครเนี่ย
ขออนุญาตเป็นการนิดนึง
โอเคโอเคโอเค
ขอแล้วก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะสำหรับทุกท่าน
อ่า
นะคะที่แบบว่าเข้ามาแล้วแบบว่าอยากแบบว่ากำลังสอบถามว่า <laughs> พอเถอะ กำลังประสบปัญหานะคะที่แบบว่าเป็นติ่งงอกติ่งย้อยหรือว่าที่มีติ่งนิดนึง
อุ้ยสวยมากตัว
อ่า
นะคะ
นี้คือมาก
ฮะ
เราก็
สุดๆ
อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ของเราไทยเฮิร์บนะคะ
เล็กกว่านี้นิดนึงเล็กกว่านี้นิดนึง
ก็คือเราสามารถคุยกันได้เลยนะคะว่าเวลาที่เรามีปัญหาแบบว่าเกี่ยวกับติ่งนะคะอันนี้ก็คือไม่ใช่ติ่งเกาหลีไม่ติ่งเกาแบบอะไรนะคะแต่เป็นติ่งย้อยติ่งพ่อติ่งน้อติ่งเงื้ออะไรอย่างงี้นะคะ
ติ่งริซี่
ใช่น้องลิซซี่นะคะหรือว่าพูดง่ายๆว่าน้องลิซซี่นะคะมันเป็นรสชาไทยของเรานะคะไม่ใช่น้ำเยี่ยวนะคะในน้ำแต่มันเป็นชาไทยของเรานะ
ครับ ครับ
พูดซะเสีย
เป็นชาไทยของเรานะก็คือทานง่ายสามารถชงกับน้ำร้อนก็ได้แล้วก็น้ำเย็นก็ได
ครับ น้ำเย็นก็ได้ครับทานง่าย
้กินแล้วก็รู้สึกสดชื่นชุ่มคอ
นะ
ดีจังเลย อ๋อยังไม่กิน
ครับ สรรพคุณนะครับเรามีสมุนไพร ส่วนของเราเนี่ยทั้งหมดคือจะเป็นสมุนไพรทั้งหมดทั้งสมุนไพรทั้ง3ตัวเนี่ยก็อันในนี้ก็จะมีของเพื่อสมุนไพรในลดการอักเสบ
ค่ะ
ลดการอักเสบด้วยคือจะบอกว่าน้องลิซซี่เนี่ยจะมีทั้งหมด4ระยะ
ค่ะ
ครับ
คือเราก็ต้องดูแลตั้งแต่ให้เขาอยู่แค่ใน1ถึง3อย่าให้เขาไปถึง4
ครับมันจะเจ็บ
โอ้โหใครไม่เคยเป็นไม่รู้
พี่น้ำเคยเป็นเหรอ
มันสิแสบ
ไม่เคย
ทุกคนต้องเคยผ่าน
เออ
ต้องบอกว่าพี่น้องทุกคนเคยผ่าน
ไม่เคยเลย
ตอนนี้เป็นอยู่เหรอ
นั่งไม่ลงเลย
เป็นไหมคะ
อันไหน บ่เป็นจ้า
อ๋อเป็นบอก
ว่าแล้วชวนนั่งไม่นั่งเมื่อกี้
ไม่เคยไม่เคยเคยท้องผูกป่ะแม่เคยท้องผูกเคยท้องผูกเหรอ
เคยอันนั้นเคยพี่
มีอะไรให้พี่ช่วยก็ได้นะ
ว้า
อ้าว
ย
นี่ไงพี่จะได้แนะนำสมุนไพรให้ไงคะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
พี่ได้แนะนำสมุนไพร
ขอบคุณค่ะแม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ดูแม่จู
ไม่ได้อะไร
โอ้โห
กระเบือ
จูเป็นกระบืออะ
อ่ะ ขอ15 ขอ
เออ
ขอ 15
15 ตอนนี้14แล้ว
14
ขอ15 ขอ15ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
15
ตอนนี้ยอดจะว่าไง
โอเคไม่รู้แต่ ยอดออเดอร์เราไม่รู้นะแต่ก็ขอแล้วคนละหนึ่งออเดอร์แล้วอย่ายกเลิกแล้วกัน
ตอนนี้ขายได้ก็คือ 600,000
โอ้ย
โอ้ย
แต่ต้องข่อยมากกับเบิร์ดไปแย่งเหรอ
แมน
ข่อยบอกได้ว่าเป็นว่าสิได้คิ้วข่อยง่ายๆเด้อ
แมนเอ้ย
ข่อยบ่ได้สิไปของคนง่ายๆมันเป็นว่ามุกเจ้าของมาเบิ่งแล้วมุกเจ้าสิมากดตำกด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 แล้วก็ยกเลิกมันมาแมน
แมน อีหลีสิ
แรงตายแรงตาย
แล้วก็ไปบอกเขาเอ๊ะแล้วเอ็ดพวกเอ็งนี่ก็ไปบอกเขาว่าฉันยกกดกดกดมาดูไล่ฉันนี่แล้วก็กดกดกดแล้วก็ไปยกเลิกออเดอร์นี่
อันนั้นออกไปสุพรรณแล้ว
แรงตายแรงตาย
แรงตาย
เล่นตายได้ไหมเล่นตายอ่ะ
นี่ ฉันก็แรงตายนะพี่บ่าวนี่แรงตายเลย
เออ ไม่พัชรีเกิดติดตายนะบอกไง
เอ้ยฉันเกิดฉันมาจากนครศรีธรรมราช
เออ
นี่นครศรีธรรมราชนี่พวกเองมากดออเดอร์
เอาสุพรรณอีกแล้วสุพรรณอีกแล้วสุพรรณอีกแล้ว
เองนี่มันเหมือนโคราชบ้านเองเหมือนเองนี่รู้
เอาจังสิเข้าใจกัน
อ่า อืม
ให้บอกภาษาบ้านข่อย
เออ
มู่เจ้าเขามากดออเดอร์
อ่า
รับไป
อ่า
แล้วสิมากดยอกเลิกมันมาแมนพี่น้องมันเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
นะ อืม
มู่เจ้าบางคนบอกว่าโอ้ยคนรวยไปสนับสนุนคนจนเอา
คนจน
โอเค
อย่าขับรถย้อนสอนสิครับ
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้ว
คนรวยมาสนับสนุนคนจน
เอาถูกต้องเรา
เราเป็นคนจน
จนเรา
อ่า
เราเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ใช่
เพราะเราหอบหัวใจที่ดีงามมาทุกคน
โอ้ยภรรยาผมเป็นไบโพล่าขอไป
อันเนี้ยถ้ามีคนไปขายได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะพี่ ถ้าแบบว่าเราปักตะกร้าคอมมิชชั่นอ่ะได้ค่าคอมกี่
ก็ 25% ครับ
โอ้โ
โอ้โห
25% ปักตะกร้าให้
ห โอ้โห
บ้าไปแล้ว
แล้วก็ วันนี้นอกจากจะ มาบอกโปรโมชั่นใหม่อยาก มากดกิ่งเล่นด้วยแฮ่ ก็อยากจะมาขอบคุณด้วยคราวที่แล้วที่ได้มาที่นี่นะครับ
ครับ
อ่า
เหมือนที่เราบอกว่าเราได้ 10,000 ออเดอร์เราจะไถ่ชีวิตโคกระบือ 10,000 ออเดอร์1ตัว
8,000 ครับ
ก็ วันนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณเลยนะครับสำหรับทุกท่านทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่ได้มาร่วม มีส่วนร่วมนะครับสนับสนุนสินค้าและกดออเดอร์นะครับก็ได้ยอดมาตอนนั้นตอนที่ปิดเนี่ย 15,000 15,000เนาะ
ครับ ปิดยอดเท่าไหร่ครับ
ปิดยอดสุดท้ายก็ไหลไปถึง
โอ
18,000 ก็เลยรวมยอดเรียบร้อยแล้วก็ไถ่ชีวิตโคกระบือได้2ตัวครับอนุโมทนาสาธุครับ
้ โอ้ ครับอนุโมทนาบุญครับกับทุกคนเลย
แล้วก็ ขอให้บุญนี้นะครับเกิดแก่ครอบครัวนี้ด้วยขอบคุณครับแล้วก็แก่แฟนๆในช่องด้วยครับ
อันนี้ ได้เดี๋ยวขออนุญาตเอาเป็นอมโนทนาแบบภาษาแบบบ้านเรา บัดนี้
น้ำมาแล้ว รออยู่นะรออยู่นะรออยู่นะ
สำหรับผู้ใดกดออเดอร์อย่าสยกโลกเด้อ เพื่อ ไต้ชีวิตโกกระเบือน้ำกันเด้อพี่น้องในไหลของเจน
โอ้เสียงอย่างหลบ
เป็นไง เสียง8D เป็นไง8มิติ
มาเมื่อดี ไม่ปัตลีกับไอ้น้ำ ขอ สิมา ลาเหลือ เด้อ เอ้ย ตอนนี้
เพิ่มแอร์
ยังไม่จบยังไม่จบอีก
ร้อนอ่ะ
ทำไมเพิ่มแอร์หน่อยได้มันร้อนมาก
พี่แอร์ดอก
ร้อนอ่ะ
ไม่ได้
นี่คนอื่นมาหนาวแทบแย่ เรามานี่ร้อน หอมข้าวกะเพราไข่เจียวด้วย
เอาไปครับเอาไป นี่ปกติเขา ท่องกันแบบนี้หรือว่า
เป็นเก้เป็นแหล่
ตามใจนึกนะ
แหล่อีสานบ้านเรา
ตามใจพี่ใหม่พัชรี
ใช่เป็นแหล่อีสานบ้านเรา
เป็นเรื่อง
แฟนคลับบอกว่าขอบคุณค่ะแบบพี่น้ำพัชรีหน่อย
พี่ใหม่พัชรีหรือพี่น้ำพัชรีพี่ใหม่พัชรีค่ะพี่ใหม่
ขอโทษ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 
อะไร
การแล้วจากการแล้ว
จูนกันแล้ว
การแล้วจากการแล้ว
เอาพัชรี
ให้ทำอะไรนะเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ
อย่ามาแต่ง
อ๋อ
อย่ามาแต่ง คิดว่าเจ้าของเป็นเจ้าของอะไรสิแต่งเขาอย่างไรอะไรติ มันกับว่าแมน
ผมจัดการแล้วผมจัดการแล้ว
ว่าแมนมาเจียเย้าเห็ดหยังก็ได้
นี่หนูต้อง
แมนเอ้ย
แม่
แต่งหน้าแต่งหลังแต่งนั่น
หนูต้องอ่านคอมเมนต์ว่าเขาอยากรู้อะไรบ้าง
ไปอ่านเบิ่งเขาวางไหน
อยากได้อะไรบ้าง
สูก็แต่งแท้ แต่งให้เขาเห็นอันนั้นอันนี้ให้เขาถูกใจเจ้าของ
แมน
คน70กว่าล้านคนในประเทศมันติถูกใจสูผู้เดียววะ
จัดไปเอ้ย
อยากเชื่อก็เชื่อไม่อยากเชื่อก็แล้วแต่สัว
แมน
มันจะไปยากที่ยังสูก็ยากคักแท้
เอ้ย
มันมาแม่นว่าอันนั้นอันนี้อีหยังก็ยาก
เจนี่
ยากหน้ายากหลัง
เจนี่มีผลิตภัณฑ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องหูดับมีไหมมีเกี่ยวกับเรื่องคนหูดับพี่หูมันพี่หูดับไปข้างเลยตอนเนี้ยพี่หูเหมือนหูพี่วิ่งวิ่งไปข้างเลยพี่
เชื่อกดนี่70,000กว่าคนถูกคนได้จักออเดอร์ดิ
ดูนี่เลย
ดูแล้วเราดูเป็นหรือดูเป็นไหม
เป็น
เขาบอกว่าถ้าพี่ร้องปลายฟ้าเขาจะกดเลย
โอ้ยเป็นหยังคือมาไข่ชอบเนี่ยคนเฮามาเป็นจังเสีย แบบว่ายื่นข้อเสนอมาแล้วถึงจะข้อเสนอไป เป็นหยังคือบอกก่อนจะเสียร่องเอา
เป็นไง
เป็นหยัง เป็นหยังก็ต้องว่าทำก่อนทำก่อนเป็นหยังสูก็บอกกดก่อน
ตอนนี้คนในแรกบอกว่าหนูร้องไห้แล้วครับ
เออ
โดนดู
เฮ็ดหยังก็ยากว่าถือใจก็ยากอันนิดนิดหน่อยหน่อยก็ยาก
เออ
สู้ยากหาฉันแตกดิ
เออ
กดซื้อๆมันสิยากกดแล้วจะไปยกโลกเห็นว่าเขาโพสต์ด่าอยู่นั่น
แม่เหนื่อย
เออ
เขาบอกว่าซื้อแล้วจะเป็นแบบนี้ไหม
มันสิไฮแล้วนั่นมันสิไฮแล้ว
รู้อยู่แล้วว่าเขามาเขาก็อยากได้ยอดนั่นแหละผู้ใดมาเขาก็อยากได้ยอดมันเป็นการตลาด
อ่า
เจนนี่อะไรนะ
Festival
Festival
เทศกาลเจนนี่
เทศกาลเจนนี่ ซึ่งมันบ่มีผู้ใดสิเฮ็ดได้
อืม
เออแบตสิเบิร์ดเราเลยนะ แบตสิเบิร์ดเราใช่ไหม แบตสิเบิร์ดเรา ซึ่งมันบ่แม่นว่าผู้ใดสิเฮ็ดก็ได้ ใครมาเขาก็อยากได้ยอดหมดมิฉะนั้นผู้ใดมานั่งลง อยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็บ่ต้องซื้อ
เออ
แต่ว่าอันนี้มันต้องซื้อกดออเดอร์ เออบ่แม่นว่าไปโพสต์ด่ากันโพสต์ร้ายกันมันบ่แม่น
เออ
สูมาซื้อเขาก็บ่ได้ไปบีบคอสูเด้
เออ
เออสูซื้อแล้วสูมากดออเดอร์ฮะชิแตก
เออผมเชียร์เต็นผมเชียร์เต็น
เออ
เออผมเชียร์เต็น
มันมาแมนกดนี่
700,000แล้วแม่
เออ700,000อะมันให้หอดจะเทียอยู่เนี่ย ย่ำไหนมันจีหอดที่ผ่านี่ คุณเชี่ยวสูบอก กด80,000กว่าแล้วนี่ย่ำไหนมันหอดแสน
มันดียังไงมันดียังไงยังไม่ต้องกดมันดียังไง
มันก็ดีพอดีมันก็ขึ้นอยู่กับสูนั่นล่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปืนดอก มีปัญหาอหย่างกัดจื้อไปนี่กดไอ้ตะกร้าสามตัวสามตัวสามสีสามสูตรหนึ่งสำหรับผู้ใด อันดื่มหนัก
ล้างสารพิษล้างสารพิษ
เออดื่มหนักกินหนักคือยังหัวคอย หรือว่าคอยเออตื่นขึ้นมาก็สดชื่นสดหยังนั่นเพิ่มไม่ได้แม่อีกนั่นล่ะ
2 นาทีสุดท้าย
เออสงสัยมันปวดหู
เดี๋ยวมีพี่โอ๊ตพี่วูดดี้ไง
เออ โอเค โอเคนะคะทุกคน ถ้างั้น
ผมว่าฉันหิวแล้วเนี่ย
โอเคนะคะทุกคนถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาเป็นการเป็นงานกันนะคะ ก็คือของเรานะคะก็คือไทยเฮิร์บนะคะไทยเฮิร์บก็คือมี 3 สูตรนะคะ สูตรแรกก็คือ
ก็คือสำหรับขับพิษนะครับ สารพิษสารเคมีโลหะหนักออกจากร่างกายนะครับมีสมุนไพรต่างๆ ส่วนผสมก็จะมีทั้งรางจืดและสมุนไพรต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย สร้างภูมิคุ้มกันให้ต่อร่างกายด้วยครับ ต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับนี่ครับ นี่เป็นชากุหลาบนะครับสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยสรรพคุณเนี่ยเป็นยังไงคุณผู้หญิงเป็นไงบ้าง
สำหรับผู้หญิงคนไหนที่มี ปัญหาเกี่ยวกับร่างกายผู้หญิงนะคะ แล้วก็สามารถกดได้เลยไปซื้อได้เลยนะคะ กดได้เลย ขอคนละ1ออเดอร์นะ80,000กว่านะ แล้วก็สูตรที่3ของเรา
อันนี้ค่ะ
อันนี้
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ อันนี้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ท้องผูกเป็นริดสีดวงนะครับมีติ่งเนื้อก็คือทุกอย่างจะเป็นสมานแผลไม่ให้ทุกอย่างมันลุกลามไปถึงขั้นที่อันตรายต่อร่างกายนะครับใครประสบปัญหาเหล่านี้กดกันมาได้เลยกดกันมาได้เลยครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ปกติแล้ว1ห่อ390 บาทนะครับแต่วันนี้นะครับพิเศษคือ1แถม1 234 บาทครับ
ปังมากมือดังกว่านี้
โอเค บอกไว้ก่อนว่าถ้านึกถึงสมุนไพรที่ใช่ต้องไทยเฮิร์บ
ไทยเฮิร์บไทยเฮิร์บ
ไทยเฮิร์บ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 
ก๋วยเตี๋ยว
หมดเวลาแล้วนี้น้อง
หมดพอดีสมุนไพรที่ใช่ต้อง
ไทยเฮิร์บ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 
สมุนไพรที่ใช่ต้อง
ไทยเฮิร์บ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 
ไทยเฮิร์บไทยเฮิร์บ
3,600
โอเค ขอบคุณครับ
ไปพักไปพัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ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  มีหิวเหนื่อยอย่างนี้
ปิดแล้วเจ๊งแล้ว
เจ๊งบอก
เออ อีหลี
เดี๋ยวมาอีก
อยากกินเนื้อย่างกูตั้งแต่โดนแล้วไม่ได้กินร้านจนเจ๊งไปหมดแล้ว
เดี๋ยววันนี้มีพี่วูดดี้รออยู่ด้วยนะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วนี้
เนี่ย